สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้ออกจะแปลกซะหน่อยนะครับไม่ได้ ทำไลฟ์ในห้องนะฮะแต่ว่ามาทำไลฟ์ในสวน สวนนี้ก็เป็นสวนของผมเองที่บ้านผมเองที่ศูนย์ซีเกรนนะครับเป็นช่วง เช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ผมก็นำเอาข้อมูลที่มีประโยชน์มา นำเสนอท่านผู้ชม ที่ดีมากน่าสนใจมากวันนี้เป็นวัน ที่เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นวันพิเศษ ที่จะเอาของดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนนะ เข้าหน้าฝน เรากำลังจะ เปียกปอนกัน ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยเอา ร่มมาเป็นของสมนาคุณเพื่อ ต้อนรับหน้าฝนตามที่ ได้แจ้งข่าว ถ้าใครใช้ไลน์อยู่ก็จะได้ทราบว่าเราก็แจ้งข่าวทางไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่มนี้เป็นร่มที่มีความแข็งแรงมาก สวยมาก แล้วก็มีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนร่มธรรมดา เพราะว่านี่เป็นร่มที่ไม่ใช่ร่มธรรมดา <laughs> ต้องบอกก่อน เป็นร่มพิเศษเพราะว่าตรง ก้นของด้ามจับนี้มันจะมี เห็นไหมมีไฟ นะครับ มีไฟนะมีไฟ สำหรับเวลาเราถือ แล้วไฟก็จะส่องลงมาที่พื้น เวลาเราเดินตากฝนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับก็จะสามารถเห็น ทางเดินได้สะดวกนะครับแล้วก็ร่มนี้เป็นร่มที่ อีกพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มีความแข็งแรงมาก นะครับมีความแข็งแรงมาก เป็นร่มที่ น่าจะเอาไว้สำหรับ ใช้ เป็น ร่มประจำตัวของทุกๆท่านนะครับ กดมีปุ่มกดนะมีปุ่มกด แล้วก็ กางออกไปได้เลย นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ได้ท่าที่ใหญ่มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ แข็งแรงมากทีเดียวเนี่ยมีความแข็งแรงทนกับ พายุฝนหรือลมแรงๆบางทีท่านเดินกลางฝนตากกลางร่มอยู่ใช่ไหมครับแล้วเวลาเดินเจอ ลมปะทะปุ๊บร่มนี่ลู่ไปเลยอาจจะพับไปอีกข้างหนึ่งเสียหายไปเลยแต่อันนี้ไม่แน่นอนเพราะว่าอันนี้แข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมาก จึงเป็น ของสมนาคุณที่เรา จัดไว้ให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับวันนี้นี่เขาจะพับเข้ารูปเข้ารอยเรียบร้อยเก็บ แล้วก็พกพา ไปไหนก็ได้ตามสะดวกนะครับอันนี้จะ สมนาคุณฟรีให้กับท่านผู้ชมโดยมีเงื่อนไขว่า <coughs> ในกรณีที่ว่าสั่งซื้อกรดอะมิโน กรดอะมิโนตัวไหนก็ได้ใน3ตัวนะครับ มูลค่าเกิน 4,000 บาทก็จะแถมนี่1คัน1ร่ม1คันนะครับ หรือในกรณีที่ว่าซื้อกรดอะมิโนด้วยแล้วก็มีพ่วง อาหารธัญพืชด้วยเพราะว่าหลายท่านเดี๋ยวนี้เกือบทุกๆท่านทานเป็นเซตแล้ว ทานกรดอะมิโนด้วยทานอาหารธัญพืชด้วยแต่อาจจะเลือกสูตรที่ท่านต้องการ รวมกันนะฮะรวมกัน ตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป ก็จะได้2คันนะฮะรวมเป็น2คันเอาไปใช้ร่วมกันในครอบครัว นี่คือเป็น เงื่อนไขที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ที่เงื่อนไขตั้งขึ้นมาอันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุว่า เราต้องการที่จะให้ท่านนั้น เน้นเรื่องของการใช้ ตัวกรดอะมิโนเป็นหลัก ต่อไปนี้เราจะ มีโภชนาการโดยใช้กรดอะมิโนเป็นหลักกันแหละ ทั้งตัว อะมิโน myzegrain นะครับตัวนี้หรือ จะเป็น ตัว L-arginine ตัวนี้นะครับ2ตัว หรือจะเป็นตัวทอรีนอีกตัวหนึ่งเป็น3ตัว ท่านซื้อตัวไหนก็ได้ แต่จริงๆแล้วตัวหลักของเราก็คือตัว อะมิโน myzegrain ก็คือตัวนี้ เพราะมันจะเป็นกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิด ที่เราจะพูดในหัวข้อในวันนี้เป็นหลักนะครับเป็นกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ คำว่ากรดอะมิโนจำเป็นหมายความว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่ร่างกายต้องใช้และมันก็ไม่มีอยู่ใน ตัวเราเองนะ ตัวเราเองสร้างขึ้นมาเองไม่ได้จะต้อง บริโภคเข้าไปเป็นเม็ดแบบนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวกรดอะมิโนจำเป็นนี้ ก็มีอยู่ในอาหารทั่วไปในเนื้อสัตว์ในนมในไข่ต่างๆนะฮะ แต่มันมีเป็น กระจัดกระจาย ปริมาณวัดไม่ได้ จะใช้ปริมาณที่พอเพียงต้องการเท่านั้นมิลลิกรัมเท่านี้มิลลิกรัมเราวัดไม่ได้ จะกินเนื้อเท่าไหร่จะกินไข่เท่าไหร่จะกินนมเท่าไหร่ถึงจะได้กรดอะมิโนนั้นนั้นนั้นกี่มิลลิกรัมนี้เราวัดไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็นการกินกรดอะมิโนจำเป็นจากอาหารสดต่างๆภายนอกเนี้ย อย่างหลากหลายด้วยการกินกรดอะมิโนจำเป็นที่สเปะสปะ นะครับสเปะสปะพอได้บ้างพอได้บ้าง แต่ถ้าเผื่อเราเจาะจงว่าต้องการไลซีนเท่าไหร่ต้องการเมทไทโอนีนเท่าไหร่ต้องการทริปโทแฟนเท่าไหร่ ในปริมาณที่ร่างกายพอเพียงต้องการใช้1วัน ต้องตัวนี้เลย เพราะว่าเราคำนวณมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับตัวกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดบรรจุอยู่ในเม็ดแต่ละเม็ดในนี้อย่างครบถ้วนนะครับตามที่องค์การอนามัยโลกเขากำหนดไว้ให้เรียบร้อย นั้นเท่ากับว่าเราก็จะได้รับประทานกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนทั้ง9ชนิด ในสัดส่วนมาตรฐานโลกนะว่างั้นดีกว่า แทบจะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวนะที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ แล้วเราก็ไม่สอดแทรกนะใส่ซิงค์ใส่แคลเซียมใส่นู่นนี่นั่นไม่เอา อันนั้นเป็นสิ่งที่มันเป็น หวังเรื่องของการขายมากกว่าเป็นการโฆษณาว่ามีอะไรหลากหลายมากกว่าแต่ในความเป็นผมคิดว่าไม่จำเป็น เราใส่เข้าไปลง ตรงๆเลยก็คือตัวกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดนะครับเพราะว่าในอาหารธัญพืชที่ท่าน รับประทานคู่กันเนี่ยมันจะมีส่วนของสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเพิ่มเติมไม่จำเป็น และโภชนาการนี้จะเป็นโภชนาการที่สุดวิเศษ เพราะว่า มันเข้าไปทำหน้าที่ในการฟื้นฟู เซลล์ของท่าน ทั่วร่างกาย เมื่อฟื้นฟูเซลล์แล้วนั่นเท่ากับว่าเป็นการฟื้นฟูอวัยวะของท่าน แต่ละอวัยวะแต่ละอวัยวะทุกๆอวัยวะ ก็จะได้รับการฟื้นฟู อวัยวะไหนที่อ่อนแอที่เซลล์ไม่ค่อยแข็งแรง ทำงานได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อเราได้รับกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดก็คือตัวแอมิโนไบซิเครนที่เข้าไปอย่างถูกต้องครบถ้วน ในระยะเวลาที่พอเหมาะพอควร ไอ้เจ้าอวัยวะที่มันอ่อนแออันนั้นที่มันทำงานได้ไม่ครบถ้วนเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นอวัยวะที่แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น อีกสิ่งหนึ่งสำคัญมากก็คือการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ โปรตีนสมบูรณ์นี่เป็นศัพท์วิชาการนะครับ <coughs> Absolute Protein นะครับเป็นโปรตีนสมบูรณ์อันนี้ก็เกิดจากอะไร โปรตีนสมบูรณ์เกิดได้อย่างเดียวก็คือท่านจะต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง9ชนิดในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วร่างกายท่านจึงจะสามารถสร้างโปรตีนสมบูรณ์ให้กับท่านได้ และโปรตีนสมบูรณ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อท่านมีโปรตีนสมบูรณ์ครบ 100% ตามที่ร่างกายต้องการถ้วนแล้วก็ การฟื้นฟูร่างกายการฟื้นฟูทุกๆอวัยวะไงจึงเกิดขึ้นไงครับ จึงเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ กล้ามเนื้อ เรื่องของสารคัดหลั่ง เรื่องของระบบประสาท ทุกระบบในร่างกายของเรามีทั้งหมด12ระบบก็จะได้รับการฟื้นฟูโดยตรงจากตัวกรดอะมิโนที่บริโภคคู่กันกับอาหารที่เหมาะสม อาหารที่เหมาะสมในที่นี้เราก็หมายถึงตัวอาหารทดแทนที่เป็นอาหารธัญพืชนั่นเองนะครับ นี่คือความสมบูรณ์แบบของโภชนาการของศูนย์ซีเกรน ทุกท่านเมื่อได้ทานชุดนี้เข้าไปแล้วก็จะรู้สึกทุกๆคนว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้น มีกำลังเพิ่มขึ้นนะครับสามารถทำนู่นทำนี่ต่างๆได้มากขึ้นโดยที่ไม่เหนื่อย นี่คือสิ่งที่เรา วางแผนไว้นะครับแล้วก็เป็นไปตามแผนทุกประการถ้าเผื่อท่านทานอาหารชุดนี้ตามเรา แต่ในวันนี้ผมจะพูดให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแลเรื่องของสเต็มเซลล์ สเต็มเซลล์นี่เป็นของใหม่เป็นคำใหม่ที่อาจจะรู้จักกันภายใน10 กว่าปีนี้นะครับ หลายท่านอาจจะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายด้วยการฉีดสเต็มเซลล์ หมายความว่าเอาเซลล์ของท่านเองดึงออกมาเจาะเลือดออกมาแล้วก็เอาไปเพาะเป็นสเต็มเซลล์ที่มี ปริมาณมากขึ้นแล้วก็ฉีดกลับไปใหม่เป็นการฟื้นฟู ส่วนต่างๆของร่างกายนั้นๆราคาแพงมาก เป็นหลักแสน ผลออกมาถามว่าครบถ้วนตามที่เราประสงค์ทุกประการไหม ผมเท่าที่ติดตามมาก็คือได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่มีใครการันตีได้ 100% ว่าฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปแล้วจะทำให้ อวัยวะที่เสื่อมโทรมนั้นจะรับการฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ตอบไม่ได้ แต่ว่าการใช้วิธีการฟื้นฟูสเต็มเซลล์ด้วยหลักโภชนาการอันนี้เจ๋งกว่า ได้ผลดีกว่า <coughs> ต้องพูดก่อนว่าสเต็มเซลล์คืออะไรสเต็มเซลล์ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นเซลล์ต้นกำเนิดนะครับสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ย มีมาตั้งแต่เราเกิดแหละตั้งแต่สเปิร์มกับไข่เริ่มผสมกัน ออกมาเป็นไซโกต เป็นตัวอ่อน โตขึ้นโตขึ้นกลายเป็น embryo เป็นตัวก่อน ก่อตั้งขึ้นมา เริ่มก่อตัวขึ้นมาเหมือนกับเป็นตัวทารกแล้วนะครับเป็น embryo แล้วก็กลายเป็น ร่างกายที่สมบูรณ์แบบมีแขนงมีแขนขามีหัวมีต่างๆครบสมบูรณ์แบบ ที่เกิดขึ้นแบบนี้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะในร่างกายของเรานั้นที่ผสมพันธุ์กันมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันอยู่ในภายใต้การควบคุมของสเต็มเซลล์ เซลล์จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสเต็มเซลล์ นะครับ และสเต็มเซลล์ถ้าเผื่อเราอยู่ในภาวะที่อย่างเงี้ย โตแล้วเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยสเต็มเซลล์ของเราก็จะกลายร่างออกมากลายเป็นสเต็มเซลล์ที่มันควบคุม การทำงานของแต่ละอวัยวะแต่ละอวัยวะ นั่นหมายความว่าในแต่ละอวัยวะก็จะมีชุดของสเต็มเซลล์ควบคุมตัวมันเอง ตับของเราก็จะมีสเต็มเซลล์ของตับในการดูแลให้ตับแข็งแรง หัวใจก็มีสเต็มเซลล์ของหัวใจ ปอดก็มีสเต็มเซลล์ของปอด ไตก็มีสเต็มเซลล์ของไตเพื่อดูแลให้อวัยวะนั้นๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้หลักการของการมีโภชนาการที่ดี เมื่อไหร่ที่เราป่วย นั่นเท่ากับว่าบางอวัยวะป่วยใช่ไหมครับ เมื่ออวัยวะนั้นป่วยนั่นแสดงว่าสเต็มเซลล์ท่านเสื่อม เขาไม่สามารถที่จะ สร้างเซลล์ที่ดีงามที่แข็งแรงชดเชยเซลล์เก่าได้ เซลล์ที่มีอยู่เดิมในอวัยวะนั้นก็ค่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไป ทำให้เราเกิดอาการป่วยเพราะว่าอวัยวะนั้นไม่สามารถทำงานตอบสนองร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าเผื่อสเต็มเซลล์ของเราแข็งแรงอยู่เสมอ เพราะว่าเรามีโปรตีนสมบูรณ์ไง โปรตีนสมบูรณ์ที่เข้าไปในร่างกายอยู่เสมอๆเนี่ยก็จะทำให้สเต็มเซลล์ทั้งหมดของร่างกายในทุกๆอวัยวะ เขาแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะดูแลร่างกายดูแลแต่ละอวัยวะนั้นให้แข็งแรงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ทำงานได้ตรงกับตามวัตถุประสงค์ของอวัยวะนั้นๆเขาถูกสร้างขึ้นมา ทั้ง12ระบบ ก็จะมีสเต็มเซลล์ควบคุมอยู่ทั้ง12ระบบเฉพาะด้านของเขา วิธีการที่เราจะดูแลให้ดีที่สุดก็คือต้องทำแบบฟื้นฟูแบบองค์รวม เราไม่ได้ฟื้นฟูเป็นจุดหรือเป็นแต่ละอวัยวะนะครับ แต่การฟื้นฟูของเราเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวม นั่นคือหลักการใช้หลักการทางด้านโภชนาการก็คือตัวนี้แหละตัว แอมิโน myzegrain นี่นะครับ ทานเป็นประจำนะฮะเข้าไปแล้วก็มีตัว L-arginine ตัวนี้แล้วก็มีตัวทอรีนเข้าไป เป็นสามเกลอ ที่ทำให้ ร่างกายได้รับตัวกรดอะมิโนทั้งหมดเป็นระบบอย่างครบถ้วน แล้วอาหารหลัก <coughs> ของเราที่เป็นอาหารทดแทนก็อยู่ใน กติกากฎเกณฑ์ที่เรากำหนดสัดส่วนเอาไว้ <coughs> ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเป็นอาหารธัญพืชนะครับ นี่แหละครับเป็นความสมบูรณ์แบบของ การใช้หลักการทางด้านโภชนาการ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็ดีเป็นความดันเป็นไขมันหรือน้ำหนักตัวเกินหรือไตเสื่อมนะฮะหรือเป็นปัญหาเรื่องหลอดเลือดไม่ปกติทำให้หัวใจผิดปกติทำให้ไตผิดปกติ สมองผิดปกติต่างๆพวกนี้ก็จะได้รับการฟื้นฟูหมดเลย เพราะสเต็มเซลล์ที่บ่งที่ควบคุมแต่ละอวัยวะที่ผมพูดถึงเนี่ยเขากลับมาเป็นสเต็มเซลล์ที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ ด้วยโปรตีนสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เมื่อสเต็มเซลล์มีโปรตีนสมบูรณ์เข้าไปหล่อเลี้ยงตัวเขาให้เขาเกิดความสมบูรณ์แข็งแรง ตัวสเต็มเซลล์ก็จะทำหน้าที่ในการดูแลอวัยวะนั้นๆให้แข็งแรงด้วยเช่นการ สลัดเซลล์เก่าที่แก่แล้วออกไป สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาชดเชยเซลล์เก่าในแต่ละอวัยวะนั้นๆก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่น การมีสารคัดหลั่งที่จะหมุนเวียนอยู่ในแต่ละอวัยวะเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แข็งแรงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสารคัดหลั่งต่างๆนั้นก็จะหลั่งออกมาด้วย ความเป็นปกติ นะครับทำให้ ไม่มีที่ติ ไม่มีตำหนิของการทำหน้าที่ของแต่ละอวัยวะนั้นๆได้ อย่างนั้นสเต็มเซลล์จึงเป็นแหล่งที่สำคัญมาก การฟื้นฟูร่างกาย ก็คือการฟื้นฟูสเต็มเซลล์นั่นเอง แต่การฟื้นฟูร่างกายแบบทั่วๆไป เช่นการกินอาหารบางชนิดการกินเวย์โปรตีนการกินนม การกินยาต่างๆก็เป็นการฟื้นฟูหรือเป็นการรักษาแบบเฉพาะทาง นะครับไม่ใช่เป็นการฟื้นฟูแบบยั่งยืนแบบของเรา ถ้าเผื่อท่านต้องการกล้ามต้องก็ไปกินเวย์โปรตีนออกกำลังกายก็เป็นกล้าม แต่อวัยวะที่เหลือล่ะ ที่เขาต้องการการฟื้นฟูด้วยก็ไม่รับการดูแล ดังนั้นการฟื้นฟูมี2แบบก็คือฟื้นฟูเป็นระบบ ทั้งหมดของร่างกายเรา ก็คือโดยการใช้กรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดกับโภชนาการที่ดีนั่นเป็นการฟื้นฟูทั้งระบบ การฟื้นฟูทั้งระบบหมายความว่าเป็นการฟื้นฟูสเต็มเซลล์นั่นเองนะครับแต่ถ้าบอกเป็นการฟื้นฟูเฉพาะจุด อันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูแก้ไขเฉพาะจุดของแต่ละอวัยวะต่างๆก็อีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ทำตรงนั้นนะซีเกรนไม่ได้ทำการฟื้นฟูแบบเฉพาะจุด แต่ซีเกรนเราเป็นการทำการฟื้นฟูแบบเป็นทั้งระบบทั้งร่างกายนะครับ ดังนั้นในวันนี้จึงเอา ของดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เริ่มตั้งแต่ การที่เรามีของสมนาคุณนะฮะแจกร่มคันนี้ ผมชอบมากเลยนะร่มคันนี้ แค่กดปุ่มนะเนี่ยมีปุ่มให้กดปุ่มตึ๊ก กางเองเลยนะครับกางเองเลย แข็งแรงมากทีเดียวนะครับผมก็จะอยู่ท่านี้ไปจนกว่าจะจบรายการดีกว่าเป็นการโฆษณาร่มด้วยแล้วถ้าตอนกลางคืนท่านก็ มีแสงไฟตรงนี้ ส่องสว่างเพื่อ ฉายไว้ที่พื้นเวลาเดินมืดๆจะได้เห็นทางเดินได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี้เวลาท่านใช้แล้ว หมดไปท่านก็ซื้อเปลี่ยนได้ตามร้านซ่อมนาฬิกาทั่วๆไปเป็นแบตเตอรี่กลมๆเล็กๆ3ก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นของขวัญหรือเป็นของสมนาคุณที่ผมจะแถมให้กับท่านผู้ชมเมื่อ ซื้อตัวกรดอะมิโนจำเป็นหรือกรดอะมิโนทั้ง3ตัวนี้อันใดหนึ่งก็ได้นะ ครบตั้งแต่ 4,000 บาทขึ้นไปก็รับร่มนี้ไป1คัน แต่ถ้าเกิดท่านซื้อร่วมกันกับตัวอาหารธัญพืชด้วยสูตรใดก็ได้ครบ 10,000 ท่านก็รับไป2คัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสมนาคุณให้สำหรับในช่วงฤดูฝนซึ่ง ฝนมาแล้วเนี่ยวันนี้ก็ครึมๆแล้วนะครับท่านก็จะได้มีร่มดีๆที่แข็งแรงนะนี่แข็งแรงมากนะครับ ลมมา พายุมาปะทะยังไงก็ ร่มไม่หักไม่ลู่นะครับ บางคนร่มที่เราซื้อมาบางคนก็เปราะบางนะ คันหนึ่งไม่กี่บาทซื้อมาแล้วก็ทำให้เจอลมแรงๆก็ลู่หายลู่ไอ้เส้นเส้นตรงเนี้ย มันหักไปเลยเพราะว่าลมมันปะทะจนกระทั่งมันพลิกอะนะฮะแต่นี่ไม่เป็นเพราะนี่แข็งแรงนะครับผมเลือกเอาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมา สมนาคุณให้ท่านผู้ชมนะครับ สนใจก็เริ่มสั่งซื้อเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้29พฤษภาคมเริ่มวันนี้เลย แล้วก็มีการประกาศข่าวใน ข้อความฝากข้อความในไลน์เรียบร้อยแล้วในไลน์แอดของเรานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งที่พูดกันถึงเรื่องของสเต็มเซลล์ ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างแท้จริง การฟื้นฟูสเต็มเซลล์ต้องฟื้นฟูทั้งระบบเราไม่ใช่ฟื้นฟูสเต็มเซลล์เฉพาะจุดนะครับ เป็นการฟื้นฟูสเต็มเซลล์ทั้งระบบด้วยหลักการทางด้านโภชนาการ โดยมีตัวกรดอะมิโนจำเป็นเป็นตัวนำเข้าไป ดังนั้นรายการที่เราสมนาคุณร่มกันอันนี้ จุดประสงค์เราเพื่อต้องการให้ท่านนั้นหันมาให้ความสำคัญเรื่องของการใช้กรดอะมิโนจำเป็น กับกรดอะมิโนอีก2ตัวที่เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ย ถ้าจะให้ดีใช้ให้ครบครับใช้ให้ครบแล้วก็ใช้ร่วมกันกับอาหารทดแทนที่เป็นอาหารธัญพืชของเราด้วย วันละสักมื้อสองมื้อต่อวัน ท่านจะเห็นเลยว่า สุขภาพท่านเปลี่ยน สุขภาพเปลี่ยนเพราะสเต็มเซลล์ท่านเปลี่ยนมาเป็นสเต็มเซลล์ที่แข็งแรงขึ้น แล้ว วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านจะคล่องตัวขึ้น จะสะดวกสบายขึ้น มีความสุขมากขึ้น อุปสรรคในการที่จะมี อาการเจ็บป่วยกระเสาะกระแสของ ร่างกายท่านก็จะไม่มีนะครับนี่คือสิ่งที่เรามอบให้เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา ในการช่วยให้ทุกๆท่านนั้นมี สุขภาพกายและใจที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพจิตก็เป็นอะไรที่สำคัญเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยๆพูดถึง เอาละครับวันนี้ก็คงจะเป็นเวลาที่ <coughs> ได้เวลาพอสมควรนะครับ ที่จะมา แจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันถึงเรื่องของการเน้นที่จะชี้ชวนให้ท่านนั้นหันมาใช้กรด อะมิโนจำเป็นอย่างจริงจังสักที ตอนนี้ผู้บริโภคของเราผมว่าส่วนใหญ่นะเกินครึ่งก็เริ่มใช้2ผลิตภัณฑ์ร่วมกันก็คือตัวกรดอะมิโนกับอาหารธัญพืชร่วมกันเริ่ม รู้จักแล้วเริ่มใช้แล้วแล้วก็เริ่มได้ผลแล้วนะครับ แล้วก็การใช้กรดอะมิโนนี่ควรจะใช้ครบทั้ง3ตัวนะครับ เราจึงมีชุดครอบจักรวาลไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ชุดครอบจักรวาลเราก็ยังลด 50% เหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นชุดใหญ่นะ ลด 50% เหมือนเดิมแล้วก็แถมร่มด้วยให้ร่มด้วยนะครับ แล้วก็เรายังมีชุดครอบจักรวาลชุดเล็กด้วย นะครับชุดเล็กสำหรับชุดประหยัด ใช้ได้2เดือนเหมือนกันนะครับแต่เป็นชุดประหยัดก็มีกรดอะมิโนจำเป็นตัวเดียวแล้วก็อาหารธัญพืชอีก1ตัวก็คือซีเกนพลัสนะครับ อันนั้นสำหรับเอาไว้สำหรับท่านที่ มี ขีดจำกัดเรื่องการเงินพอสมควรก็ใช้ชุดเล็กชุดประหยัดได้ ดังนั้นเราก็มีทุกอย่างผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสุขภาพ ครบถ้วนแล้วตอนนี้นะครับ ท่านก็พิจารณาแล้วก็ติดต่อมา มีข้อสงสัยโทรศัพท์มาหาผมนะครับ ผมเป็นคนรับสายเองแล้วก็จะตอบ กับท่านผู้ชมโดยตรงเพื่อจะได้เคลียร์ปัญหาที่ท่านเจออยู่ในปัจจุบันนี้ว่า ท่านมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็หวังว่าคงจะเป็น คลิปอีกคลิปหนึ่งที่ให้ประโยชน์ กับท่านผู้ชมอย่างแท้จริงนะครับ โอเค ตอนเก็บอาจจะแข็งหน่อยนะอาจจะแข็งหน่อยแต่ว่าเพราะว่าเขาแข็งแรงไง สปริงเนี่ยอาจจะแข็งหน่อยก็ จะเป็นของขวัญของสมนาคุณที่ มีคุณค่ายิ่งนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปด้วยหัวข้อที่ น่าสนใจนะครับวันนี้ขอให้ทุกๆท่าน สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตผ่อนคลายทำอะไรนึกสิ่งใดที่หวังผลในสิ่งที่ดีงามในวันนี้ก็ขอจงประสบความสำเร็จทุกประการนะครับวันนี้สวัสดีครับ